สวัสดีครับ สวัสดี อี พี สองครับมาตามต่อครับ บรรยากาศขึ้นเขาครับยามเช้าครับ นะครับ ทั้งบรรยากาศ นะครับคนหลายครับ นะครับ มันตามต่อ อี พี สองครับ อี พี อี พี แรกอะ มันยาวครับ นะครับ สวัสดีครับผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม หนุ่มสกล สร้างฝันได้ทำคลิปต่อๆไปครับ นะครับ บรรยากาศคนหลายครับ
那个，那是你和米多了。
บรรยากาศยามเช้า อันนี้ วันอาทิตย์คนก็เลยหลายครับ แต่วันทำงานปกติก็บ่ค่อยมีคนปานใด นะครับ ผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวเขาครับ มาพิชิตยอดเขา อี พี สองครับพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ ยังไม่ถึงยอดเขานะครับนี่ครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศแค่กลางทางครับ ครับถ่ายบรรยากาศ ชมครับเห็นไหมครับ นะครับ เสียงอาจสิค่อยในจักหน่อยครับ นะครับ มาชมเอาเอาครับพี่น้องว่าบรรยากาศบนเขาสิงามสวยงามส่ำใดครับ บนยอดเขา นะครับ คนเข้ามาหลายครับครับ นะครับ บรรยากาศ ย่างขึ้นมาแป๊บเดียวพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วเสื้อเหงื่อออกแล้วครับ นะครับ ร้านขายของ บรรยากาศเนาะ บางคนหลายครับ อันนี้เป็นที่พักครับ ที่พักพักเหนื่อยครับนะครับ คนหลายครับ เสียงอาจสิดังในจักหน่อยครับ เสียงแทรก เสียงเว้าคนอาจสิค่อยๆครับบรรยากาศ คนหลายครับ ใกล้แล้วครับ แต่ผม ใกล้สิลาแล้วครับนะครับผมก็ได้ บรรยากาศ ผู้สาวครับผู้สาวก็มาเด้พี่น้อง ผู้สาวข้างหน้านะครับ บรรยากาศโดยรอบขึ้นเขาพี่น้องไปซิดยอดเขาได้มั้งเนี่ย ครับ นะครับบรรยากาศทั้งทึ่ง นะครับ อากาศโดยรอบ ทางเทิงก็จะมีร้านขาย ผลหมอกผลไม้ครับ ร้านขายมะพร้าวร้านขาย ไอศคอกไอศครีมนะครับบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง ครับ บรรยากาศ ร้านขายมะพร้าว เบิดพี่น้อง
要椰子，现剖椰子。
ร้านขายมะพร้าว บรรยากาศมะพร้าวแช่แช่เย็นครับนะครับ แช่น้ำเย็นๆพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศบนยอดเขาพี่น้อง ที่มีร้านขายไอศครีมร้านขายน้ำครับนะครับ คนก็หลายเนี่ยจักหน่อยพี่น้องบนยอดเขา ครับ บนยอดเขาพี่น้องมาฮอดแล้วครับนะครับ ครับคนหลายครับครับ บรรยากาศ นี่จะเป็นแผนที่ นะครับเบื้องแผนที่ครับ ผมก็อ่านบ่ค่อยออกดอกพี่น้อง ครับ บรรยากาศ คนหลายครับครับทั้งผู้สอบผู้สาวมาเบิดพี่น้อง ครับ เสียงอาจสิดังในจังหน่อยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายน้ำครับ นะครับผู้สาวมาขายน้ำพี่น้อง ครับ
折脸皮一百块，
อ๋อนี่ผู้สาวครับนะครับ
一瓶吗？
<laughs> ตัวนี้พี่ นะครับ มาซื้อน้ำน้ำผู้สาวครับนะครับร้านขายน้ำข้างบนครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไอศครีมครับไอศครีมก็มีพี่น้องบนยอดเขาครับนะครับ นะครับ ผู้สาวน่ารักบ่ครับ
谢谢哦。
อ้าว ครับ หม่องพักครับ หม่องนั่งพักนะครับ มีเบิร์ดครับนะครับ จุดนัดพักบนเขาครับหม่องนั่งพักพี่น้องคนมาไม่เมื่อยก็มานั่งพักครับ ยอดเขาพี่น้อง เสียงอาจจะคอยในจังหน่อยครับนะครับบรรยากาศคนนั่งพัก ผมก็มานั่งกินน้ำครับ นะครับ ซื้อน้ำมาครับ น้ำสามสิบบาทพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ผู้เดินเข้ามาชมฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมหนุ่มสกลได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ มาเมื่อนี้ก็มาเก็บภาพ อี พี สองครับ อี พี แรกกัน ยาวในจักหน่อยพี่น้อง อี พี แรก อี พี สองก็ได้ นะครับบรรยากาศ ผมก็มานั่งพักในจักหน่อยครับ มีกับเป้ใบหนึ่งครับ มาซื้อ ผลไม้ซื้อผักกลับไปไว้ห้องพ่อแม่น้องบรรยากาศ คนนั่งพักก็สิหลายเนี่ยครับ นะครับ เจ้าพาลูกพาหลาน นะครับมาบางคนก็ได้นะครับ จะเป็น วันอาทิตย์คนน่าจะเยอะครับวันอาทิตย์ แต่ว่าวันปกติวันธรรมดาจันทร์ฮอดเสาร์ก็ บางคนบ่ได้เฮ็ดงานก็มาครับนะครับบรรยากาศบนยอดเขาพี่น้อง บรรยากาศ สวยงาม บรรยากาศบนยอดเขาพี่น้องจุดนั่งพักผ่อนครับ นะครับผู้สาว กระเจ้าก็พาลูกมาครับ พามาเสื้อสกอจะครีมพามาเดินออกกำลังกายครับวันอาทิตย์พี่น้องนะครับ บรรยากาศพี่น้อง คนนั่งเต็มเลยครับนะครับคนหลาย คนหลายครับครับพี่น้องบรรยากาศบนยอดเขาครับมาฮอดแล้วครับนะครับ ครับ เห็นว่าครับ หลายครับครับพี่น้อง ร้านขายไอศครีมครับนะครับ ครับเคย เดี๋ยว 对 ร้านขายไอศครีมพี่น้อง ไอศครีมบนยอดเขาไอศครีม นะครับ อ่า อ่า ขายไอศครีมพี่น้อง จะพาไปชมวัดครับมีวัดผมนี่พี่น้องครับ วัดจีนครับนะครับ นี่ก็จะเป็นจุด ไหว้พระครับนะครับ จุดไหว้พระ นะครับ ศาลเป็นศาลเจ้าปู่บนยอดเขาครับนะครับ นะครับ จุดไหว้พระบนยอดเขาพี่น้องนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีแล้วครับ นะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้าน ร้านนั่งพักผ่อนครับนั่ง กินน้ำกินท่าพี่น้องนะครับ
刚才是我在扮演谁？
电话那点袂去啊？这要点电话啊？按呢你头不能我共你讲，你头先使用电话啦。
而且这是怎样？是直接洗照片？
สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดครับ นี่คือจุดสุดยอดจุดชมวิวครับ ครับ ครับ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องผู้เดินเข้ามาครับ ครับเห็นไหมครับ จุดชมวิว แดดอาจสิแห้งนะครับมื้อนี้ครับ ครับ ผู้เดินเข้ามาชมก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมหนุ่ม sakon_srang_fan ครับได้ลงคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ ครับ